ต้องอ่าต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะอยู่กับผมนะ Channel นั่นเองนะครับ โอเค
Hello hello hello
แล้วก็ผมนะครับชาคุงทีวีนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวมันจะมีคน
Hello
ไปไปเล่นแล้วนะ
ไปไปเล่นกันเลย
แป๊บรอ
เดี๋ยวก่อน
ไป รอกันเลย
อ่านก่อนอ่านกฎก่อนดิ อ่านไหม
อย่าแหกกฎครับเนี่ย
ไม่รอแล้ว โอ้โห
วิ่งบนลาวาได้ครับ
ยอ
เนี่ยนี่
โอ้โห ไปถึงไหนแล้วคุณชัยครับอ่าน
ชื่อลอย
อ่านพวกป้ายเออป้ายข้างนี้
Say hello you walk start and box can server think careful ไปต่อ
ไปไปต่อเถอะ
ไปต่อ แล้วทำไมเขาไม่บอกว่า
ว้า
fuck you ด้วยวะ
ใช่ใช่ใช่
ฟักยูอย่างเงี้ย
I'm believe the minister
ผมไปด้านนี้นะ
ขอนี้ขอ ขอให้แยก
ต้องขอตรง
โอเคนั้นผมขอตรงก็แล้วกันไม่มีทางแยกให้ผมไป
มันก็เจอกันอยู่ดีแหละ
ใช่ครับ
อันนี้มันมันแปลกๆนะครับ
เออใช่ มันแปลกๆไปโทษทีโทษที
อุ้ย
โอ้
อ่ะมันก็สุด
หรือว่าแป๊บทางที่เราเดินไปอยู่มันอาจจะมีของอยู่ก็ได้นะ
หรือว่าจะสุดแมปสุดสุดแมป
แป๊บยังไม่สุด
<coughs>
เขาบอกว่า ห้ามต่อยไม้
นี่มันมีไม้ด้วยเหรอเนี่ย เพิ่งรู้นะเนี่ย
มันสามารถเซฟ
มันต้องมีทางเข้าแน่นอน
ใช่ครับ
อ๋อรู้ว่ามันให้ทุบดินนี่ เดี๋ยวลองทุบดู นั่นไง ตกลงไปแล้ว
โอ้นี่ไงทางออก
มีเหรอ
ไม่ไม่มาทางนี้ก่อนนะนั้นมันลัดแล้ว ดูดิลองลองทุบหัวฟักทองดูดิมันมีทางออก
อุ้ยแหลกครับ อุ้ย แต่ปีด นี่เขาไม่ทุบ อุ้ย
เพราะว่า
เด้งครับ
เพราะว่าทุบไม้ได้
หรือหรือเปล่า
หรือเปล่า ทุบดูตรงนี้ดิ
เอออุ้ยนี่มัน
โอเคนะ ไม่ใช่เด้งนะฮะ
อ๋อ
โอเค
เอาของผมจะเด้งค้างอ่ะ
เดี๋ยวค้างก็ไม่เด้งหรอกครับ
นี่ไง
โอเคไม่เด้งไม่เด้ง
นั่นไง
ฮะ
จะทาง
ไปเลย
ทุบเลย
เจอแล้วเหรอครับเนี่ย
ทุบเลยทุบทางนั้นเลย
ให้ทุบเลย
เล่น เล่น
หนีดิครับ
โอเคนะฮะ
ให้ผมจะช่วยทุบ
แตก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 
ไปเลยอุ้ย
ทุบออกมาให้หมดเดี๋ยวผมจะวางไอ้หัวฟักทองคืน
โอ้โห โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เฮ้ยอ่านกฎก่อนคุณสแตม อย่าเพิ่งไปอย่าไปอย่า
อ่านไม่เป็นอ่ะ
อย่าไปทุบป้าย
ไปกันดีกว่า
อ่านเป็นแต่แปลไม่
อ้าว
อุ้ยข้างบนเป็นลาวามีนะกด
เป็นอ่ะ
อย่านะอย่านะอย่าทุบนะทุบ
อาจจะมีกับดักก็ได้
เอ้า
แป๊บที่รูปภาพนี้อาจจะมีอะไรเตือน
what อุ้ยเกือบเกือบกับดักข้างล่าง
ทุบดิทุบทุบทุบลูกภาพดิมันน่าจะมีอะไร
เข้าไป
ไม่มีอะไรเลย
มันน่าจะทำสะพานให้เรา
อืมกับดัก
ไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยทุบป้ายแล้วเนี่ย
อ๋อ งั้นผมไปด้านข้างนี้นะ
เฮ้ยแหละครับ
กลับมานี่ก่อนกลับมาทางที่เราเข้ามาก่อน
ไหนวะ
เนี่ยมันจะมีสองทางแยกอะผมไปด้านนี้นะ
อ๋อเดี๋ยวผมไปทางนี้ด้านนี้
ไปกับคุณชัยก็แล้วกัน
เอ๊ะคุณชัยปิดอะไร
ทางเราตันทางเราตันแตม
ปรับปรับง่ายได้ไหมครับคุณชัย
ทำไม
ของผมรู้สึกว่าจะแหลกขึ้นมันก็เจอกันอยู่ดีแหละ
นี่ไงครับ ไม่เจอทาง
ไม่ต้องทุบ
ของผมก็ไม่เจอครับ
มันเล่นไงวะ
เล่นไงอ่ะ คุณใช้ปรับง่ายหน่อยของผมแหลกเลย
ก็ได้ ปรับง่ายก็ได้อาหารผมจะตาย
วาย
โอเค นะครับ
เฮ้ยนี่มัน
นี่มันก็ทางเก่าอะทางเริ่มมา
โอเค
เฮ้ยมีรูปภาพด้วย
เฮ้ยมีรูปมีรูป
รูปตะกี้ผมติด
อ่ะไม่บอก
โอเคนะ
เราไปที่เดิมเรา
อ่
หรือว่าขอให้
เรา
า
ข้ามตรงนี้อ่ะอันนี้มันก็ทางออกอ่ะ
หรือว่าเขาให้ทุบทุบป้ายอะ
อุ้ยแหลกมากเลยตอนนี้ของผม
เขาน่าจะให้ทุบป้ายเนี่ยนะ
อ่านกฎก่อนดิ
ทุบแม่งเลย ไม่อ่านละไม่อ่านไม่เอ่ยละ
หรือว่าให้ทุบกระจก
ไม่อ่านไม่เออด้วยเอ้ยไม่ต้องทุบ
หาย
เฮ้ยเอาประตูอะ
ไอ้นี่มันทุบนี่ เขาให้ทำไง
เนี่ยผมไม่แน่ใจ
โอ้รู้มันให้วิ่งกระโดดพุทโจ
ตรงเนี้ย
วิ่งผ่าน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหายวิ่งกระโดด
เดี๋ยวก่อนผมขอ
มาดูดิ
แล้วคุณลองไปข้างนอกดิมันออกอ่ะ
วิ่งกระโดดผ่าน
ลองดูข้างนอกดิมันคือออกนะ
อ๋อนี่ไงข้างล่างมีทางนะ
ใช่ข้างล่างตะกี้มีทาง
มีเป็นบันไดนี่ไงมีทางจริงด้วย
ไม่บอกวะ
เนี่ยมันขอให้
เห็นไหม
ฉันฉัน
ใส่อะไรสักอย่าง
อาเกรม
อ่านกดให้หมดก่อนค่อยเปิดประตู
อะไรอ่ะ อ่านก่อน
แล้วใครแปลได้บ้าง
นี่คือโดมอะไรอ่ะพารุ
พิษอ๋อฆ่าตัวตาย
นะชู
น้ำระวัง
โอ้ใครจะฆ่าตัวตายเอ้ย
นี่มันอะไรเขาว่า The Pit อ่านี่คือคุณตายถ้าคุณลงเนี่ย
ช่วยผมด้วย help me help me
ทุบทุบอันนั้นน่าจะให้เขาน่ะ
มันบอกให้ตาย
เขาน่าจะให้ทุบอันนั้นนะใช้
เฮ้อถูกละว่าเผาเออเออเออ
มา ผมจะ
ไม่ไม่ไม่
เฮ้อ
What the fuck What the fuck
ตายครับ
ไม่ตายครับเนี่ย
คุณคุณใช้ไม่รอด
รอดครับรอดทางนี้ไม่น้ำสแตมป์แล้วแล้วลงน้ำเลย
โอ้โห
เย็นนี้
เฮ้ยมีหีบมีหีบ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ไปเช็คก่อนจุดทีที
ไปใช้เดี๋ยว
โอ้ยพวกคุณพวก
อย่าอย่า
จุดทีที
คุณพวกคุณไม่
ชิบหายละเฮ้ยหนีหนี
ชิบหาย เอ
โอ้
อ
โอเคนะฮะ
นี่มัน
เฮ้ยอย่าเพิ่งออกเอออ่าใช่
พวกคุณพวกพวก
นี่มัน obsidian
มัน
พวกคุณไม่รอผมเลยอะ
เฮ้ยเราต้องออกจากที่นี่เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยใคร
เสร็จ
ชิบหาย
โอ้ยเอ้ยผมก็โดน
เฮ้ยเราลงเราเราออกไปจากที่นี่กันเถอะ
เอ๊ะลงน้ำไม่ได้
กูไม่รู้ทางแล้ว
โอเค
อย่าให้ผมใช้โปรนะ
ไป
ไม่นั้นวิ่งสู้ฟัดแน่
โอ้โห
โอเคทุกโอโต
โอเคนะฮะไปกันเถอะพวก
แล้วลงทางนี้ดีกว่าแต่กี้ถ้าผมจะไม่ผิดมันยังมีทางไปต่ออีกหนึ่งทางอ่ะไม่ใช่เหรอ
ใช้ลงมาผิดทาง
แล้วคุณใช้ไปไหนแล้ว
ผมมานี่
วิ่งสู้ฟัดมาแล้วเหรอ
นี่ชูฟัดกลับมา ไปต่อ ไปต่อ
เอาไอเบน
โอเค อ่ะแล้วพวกคุณล่ะ
จะไปต่ออีกไม่รอดแน่
แตมบอส
ไอฮา
วิแหลกครับแหลกมากเลยแหลกแหลก
วิ่งสู้ฟัด
แล้วออกมาดูข้างนอกก่อนทางไหนเป็นทางไปต่อ
แตกแตกแตกผมมาได้โอ้ยใครทุบน้ำ
อ่ะมันก็จบแค่นี้ไม่ใช่เหรอสแตมงั้นแสดงว่าเราก็ออกมาได้แล้ว
เร็วเร็วแล้วผมล่ะ ให้ติดไฟมาเลยเหรอครับเนี่ย
ผมก็ติดไฟวิ่งมาเลยมันจะมีน้ำอยู่ตรงหน้าเนี่ย
ใช่ครับมันมีน้ำมาด้วย
วิ่งเข้าทางดิ
โย
มึงจะไปไหน
ไม่ให้เข้ามาครับไม่ให้เข้ามา
โอ้
ไม่มีน้ำเชื้อให้อยู่
โอ้ยอย่าอย่า
เอาฮิมิ
น้ำ น้ำ ฟ้า
ครับเรามาจบตรง
เอา
มันมี
นี้กัน
จบจบแล้ว
น้ำฟ้าฟ้าฟ้าด้วยนะครับ
จบแล้วครับ
ผมว่าจะไม่จบนะเราเล่นเกินหรือเปล่า
หืม
วิ่งสู้ฟัดวิ่งสู้ฟัดต่อ
โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะใครชอบกดไลค์ใครชอบมากๆกด subscribe นะฮะบ๊ายบาย
บาย